สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งกับนายโจ๊กเกอร์เนมเลดนะฮะ กับเกมที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้คือ Alice Madness Returns นั่นเอง แต่ตอนนี้ก็ part ที่ 4 เข้าไปแล้ว เสียงจะดังหรือเปล่าวะเนี่ย ปรับเสียงก่อน ดูก่อน เอ้ยไปไหน เอ้ยผิดอัน โอเคไม่มีปัญหา ปรับขึ้นมาโอ้ปรับขึ้นมาแล้วโอเคเราไปกันต่อดีกว่า ต้องมีอะไรครับจากตรงนี้นะ นี่ ไม่กล้าเนี่ยกระโดดลงไปเลย นั่นไง มันคือตัวที่อะไรคือไอพอดนะ ชื่อแม่งให้เลยไอพอด เออ โอ้ยมันบินได้ด้วย ความรู้ใหม่ครับความรู้ใหม่ บินได้โอ้ย มาทำอะไรเราอย่างโอ้ย ต้องฟันที่ตามมันใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะ ต่อ ไอ้ยะขึ้นมาจากน้ำมีอะไรขึ้นจากน้ำก็มี เดี๋ยวตึ้ม ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป ร่วง ไปยิงก่อนเลย นี่ นี่นี่นี่ อินซิเดนรูนะอินซิเดนรูที่จำชื่อได้ แล้วก็ห่างหายกันไปพักใหญ่ นี่ นี่แน่ มีทางอะไรเราได้หรอกไปตรงไหนตรงนี้เหรอ มองเร็วแท้ ไปได้อ๋อ ต้องเปิดก่อนฮะเราไปไม่ได้ แรงดันน้ำสูง ขึ้นมาแล้ว ไปเฮ้ยอ้าว ร่วงเฉยเลยตายดิกู ว้ายเหี้ยทุก part กูต้องตายใช่ไหมเนี่ย สรุปแล้ว สรุปแล้วทุก part กูต้องตายเลย เฮ้ยมีสองตัวสองตัว เราต้องตีที่ตามมันด้วย โอ้ ตีตีตี ตอนนี้มือไม้กำลังสั่น เออ เอ้ยเอ้ยเชอะตาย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  เอื้อไม่โดนหรอก ระดับไหนละ โอ้ยระดับเมียโดนเลย โอ้ นะ ต้องยิงใส่ตาก่อนโอ้ยต้องโดนข้างก็ไม่ได้ อืม อืม ก็ รู้สึกว่า ที่จอยน่าจะดีกว่า ตายสิตายเร็วๆตาย อันนี้น่าจะยาว เล่น ที่ตัว อ้าวอ้าวอ้าว โอเค ตายละ แค่นี้เองโอ้อลิส ฉันง่ายเช่นนี้ง่ายมาก ชด ไปชดเลย จะตกอีกต่างหาก โอเคไปกันต่อดีกว่า บิง หามองหา
He's obsessed with time.
นั่นไงเจอละ
Find him, or your own time will
ข้าม เฮ้ยแล้วกูจะขึ้นตามทันได้ไงเนี่ย
Brush yourself off, girl. The Hatter should see you at your best, after all.
ต้องยังไงวะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำไมอ่ะ ขึ้นไปยังไงวะ มันขึ้นไปยังไงวะแม่ง ผมงงๆแล้วตอนนี้โอ้ยตกอีก เหมือนรู้สึกกระโดดไม่ขึ้นเมื่อกี้ เอามา จึ๊บ เอาติดติดติดต้องกระโดดดิ ปุ๊บเอ้าขึ้นได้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 กูขึ้นได้กูขึ้นได้เมื่อกี้กูฟุกขึ้นได้แม่ ไอ้เหี้ย อะไรกูวะเนี่ย กี่รอบแล้ว part เนี่ยไอ้ห่าตรงนี้ตรงเดียวเลยเนี่ย เอาไงดีวะเนี่ย ขึ้นได้แล้วโหยกูบิงเต็มที่เลย กลัวไม่ไป รอบบิงเต็มที่เลย เจออีกดิ ต้องมีตัวอะไรเว้ยตรงเนี้ย อาจจะไม่มีก็ได้ตัวอะไร แต่ไม่ได้เก็บของเฉยๆอะไรมานี้ ไหนมีอะไรเก็บหรือเปล่า นะ เฮ้ยเห็นอะไรฟันทอง ไม่ใช่ฟันทองตรงนู้น ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมันไปเรื่อยๆเลยหนู หนูอลิสหนูอลิส ปึ๊บขึ้นไปนู้นเหรอตรงนี้มีเศษเสี้ยว ไม่ใช่เศษเสี้ยวเดี๋ยวเป็นขวดน้อย ขวดน้อยๆ โอ้โหเกลียด ปึ๊บ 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 ตรงไหนอีกตรงไหนอีก ปึ๊บ มันเสียวเนี่ยจริง ถึงตรงนี้ก็น่าจะ ถึงนะ ถึงด้วย ถึงจริงๆด้วย ยึบ อะไรอ่ะ กระตุกอีก มันก็มีอะไรเกิดขึ้น ทันไว้ทันทัน กดซี่ มาทำทุกอย่างเพื่อให้ ตู้เปิดให้เรา สไลเดอร์สไลเดอร์ เข้าฉากซีด โหลดอีกตามเคยโอ้กระตุก กระตุกอีกอ่ะโอ้โห channel นี้ frame rate ไม่ตก ไม่ใช่ channel นี้ มันคือระเบิดเวลา หรืออะไรกันนะ อะไรอ่ะ ต้องดู วางไปปุ๊บระเบิด อ้าว อ๋อ อันที่มันร้าวๆนะ ก่อนนะเราต้องฟัน อ้าว กระตุก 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 ปึ๊บ กด Q ปึ๊บ ไหนต่อ ไปไหนต่อ แล้วก็วางระเบิดไปที่เดิม เขียนรอ อ่ะฮะ ตรงนี้ ย่า นี่เหรอ ไม่ใช่เว้ย คือ นี่ย่าเจอด้วย ตรงแล้วมันต้องมีทางเข้า มันต้องมีทางเข้า ไปต่อไอ้หนู เสร็จเรื่องความทรงจำที่เป็นรูปบ้าน จริงๆของคนอื่นเขาจะมีเสียงครับเนี่ย ผมเป็นไรไม่รู้ตั้งแต่ Assassin's Creed แหละ แม่งไม่มีเสียง หรือไม่ได้เปิดกันแน่ก็ไม่รู้ เข้าบ้านดีกว่าบ้านไฟไหม้ เข้าไปเลย ประตูไฟไหม้ อลิสเข้าไปไม่เป็นไรเลย เนี่ย cutscene พวกนี้มัน คนอื่นเขาจะแบบ ยังไงอ่ะ มีเสียงอ่ะ ผมไม่มีเสียงอยู่คนเดียว ของเพื่อนผมยังมีเสียงเลย แล้วก็อ่านไม่ออกนะฮะ ไม่ใช่อ่านไม่ออกสิ ถูกแล้วอ่านไม่ออก แล้วก็มันจะค่อยมีเสียงตอนธรรมดา ผมก็งงๆนะ อลิสน้อยเข้าไปทำอะไร อะไรจะไม่ต้องรู้ อะไรอ่ะ ให้กด อะไรอ่ะ หรือจะแปลงเอง ผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะ Enter ก็ได้ Enter ก็ได้ โหรีบรีบเลย เอื้อ เอื้อเอื้อ ข้าไม่ยั้ง คืออะไรอะ ไกลๆกว่านี้อ๋อน่าจะใช่ โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแจ่มแจ้งทีทำอะไรให้เล็ง อย่างนี้ดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีเวลาปะวะ น่าจะไม่มีปึ๊บ ปึ๊บ ไม่น่าจะมีเว้ย ปึ๊บปึ๊บ
<laughs>
เข้าฉากคัตซีนละ
No. What's going to awake? No. No. Bad dream. A blasted good night.
Hatter, I recall leaving you in a decrepit condition, but
โอ้โห
What? What?
not in pieces.
Oh, it's you.
What's happened here? You've lost your hat, and some parts are missing.
โหทำไมตัวมึงใหญ่จังเลย
Missing indeed, though things being what they are. I barely miss their missing. As to what's happened, you should know that better than I. It's your place after all. I know my place.
When did you ever know your place, or how to keep it?
มึงใส่ ง่ายขนาดนี้เหรอเนี่ย
Now what's going on?
Ah, that's going on. Round and up and down into my ears and through my eyes and up my nostrils, down my gullet and whining in my gut.
Papa was exceedingly fond of trains. I don't like them much.
You won't like this one at all. Nothing like when Mock Turtle was in charge of the Looking Glass line. This railroad's a bloody shambles. The stink is ferocious, the light blinding, the noise hellacious.
Ah, quite, Hatter. I get the idea. A bad train.
The world is upside down, Alice. Inmates run the asylum. No offense. And worst of all, I'm left tealess.
Tragic. If I do help, will you help me in return?
Cross my heart, if I had one. Find my limbs and toss them into the chute. Machines will do the rest. Be on your way now. That's a good girl. <laughs> Best way out is through the clock face.
ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะฮะ ซึ่งแม่งน่าจะผิดอยู่แล้ว เขาน่าจะให้เราช่วยหาชิ้นส่วนของร่างกายของเขานะ จากการเดาๆเลยของตัวเอง นี่ต้องมีอะไร เฮีย อ๋อ วิ่งวิ่งวิ่ง เก็บของก่อน โอเค เปิดทางให้แล้ว วิ่งดิพี่วิ่งดิ โอ้โห มา เขาพาเราขึ้นไปไหนนะ เสียงติ๊กตอกติ๊กตอกก็ยังอยู่ในหูผมเลยครับ มันยังไม่หายไปเลยไม่กล้ากระตุกอีกอะ โอ้นี่เมืองมีถ้วยไหมเนี่ย เมืองมึงมีแต่ถ้วยใช่ไหมอลิส ล่ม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  มันต้องเป็นอาวุธใหม่ฮะไม่งั้นเราไม่เขาจะเอามาให้เราทำไม เชื่อผมสิ น่า กด E เพื่อป้องกัน อ๋อ มาแล้ว คือตัวที่อะไร โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ เราไม่อยากสู้ นี่เลย กด E แล้วอ่ะ เอาล่วง ล่วงเองเลย แป๊บนึงฮะงงละ แล้วผมกดไม่ได้ เอออันนี้ดีกว่าเดี๋ยวออฟมีดออฟมีด เอาอยู่นี่เลยเหรอ โห ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหล่างมีอะไรไม่ได้เลย ตัวลงไปนอนฮะ เราอะลงไปนอน โอเคฮะ ก่อนที่เราจะมากลับมาฆ่าใหม่อีกครั้งนะครับ ก็ ขอจบ part เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะว่า พอหอมปากหอมคอครับ เจอใหม่อลิส part หน้าสวัสดีครับ